แอป Line Man อยากสั่งอาหาร ร้านน้องเนยส้มตำ เซ็ตอิ่มท้อง ร้อยเก้า บาท อันนี้แอป Line Man แต่แอป Line Man นี่แต่สั่งอาหาร อันนี้มันคูปอง คุณมีคูปองส่วนลด ยี่สิบเจ็ด ใบ ไปนะ แตะเข้าไปดู นี่ก็ ส่วนลด ห้าสิบ บาท เมื่อสั่งอาหารขั้นต่ำ เจ็ดสิบ บาท แล้วแต่ใช้อะ ใช้ ทีนี้ก็ลองเข้าไปนะ คนละครึ่งส่งฟรี ห้า กิโล เดี๋ยวเข้าไปดูเลยว่า ถ้าใช้คูปองมันใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้อะ เดี๋ยวลองดู นี่สั่งครั้งที่สอง เลื่อน น้องเนย หาไม่เจอ ร้านน้องเนยส้มตำ สี่จุดหก กิโล สี่จุดหก กิโลมันค่าจัดส่ง ค่าจัดส่ง สิบห้า บาท ค่าจัดส่ง สิบห้า บาท อันนี้แตะเข้าไปดู นี่ก็เลื่อน ในเมนู เราเลื่อน เซตอิ่มท้อง ร้อยเก้า บาท เซตอิ่มท้อง ร้อยเก้า บาท อันนี้แตะเข้าไป มันก็เซตอิ่มท้อง แล้วเราก็มาเลือก อันนี้ผักแก้ม ก็แตะ นี่ก็รสชาติ เผ็ดน้อย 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 ก็นี่ก็ลาบกับ ลาบกับทอดย่าง อันนี้คอหมูย่าง แล้วคอหมูย่าง คอหมูย่าง ก็นี้ข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิขนมจีน เลือกข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้ส้มตำ เลือกตำปลาร้า ตำปลาร้า นี่มันก็หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็แตะ ใส่ตะกร้า หนึ่งร้อยเก้าบาท แตะ แล้วก็มาแตะเนี้ย ตะกร้าของฉัน หนึ่งร้อยเก้าบาท แล้วก็แตะเข้าไปอีก นี่ก็ที่อยู่จัดส่ง ที่บ้านเราอะ ชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ ก็ รายการอาหาร นี่มันลดยัง ลดแล้ว เซ็ตอิ่มท้อง หนึ่งร้อยเก้าบาท เนี่ยข้าวเหนียว รับผักแก้ม เผ็ดน้อย คอหมูย่าง ตำปลาร้า แล้วมาดูราคา หนึ่งร้อยเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าบาท ค่าจัดส่ง สิบห้าบาท เมื่อกี้เราใส่คูปองส่วนลด ห้าสิบ บาท เท่ากับ เท่ากับ จ่ายอีก เจ็ดสิบสี่ บาท แต่อันนี้จ่ายเป็นเงินสด แต่ถ้าเราใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ลองแตะ แต่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เปิดใช้งานสิทธิ์คนละครึ่ง คูปองมันจะไม่ลด คูปองมันจะไม่ลด มันลดแค่ ห้ากิโลส่งฟรี ลดไป สิบห้า บาท แล้วเราก็ต้องจ่ายเป็นเงินสด อันนี้มัน ปรับลด ปรับลดค่าจัดส่ง สิบห้า บาท ถ้าเราจะจ่ายเป็น ถ้าเราจะจ่ายแอปเป๋าตังคนละครึ่งอ่ะ อันนี้เราอยากใช้ส่วนลด ห้าสิบ เราก็ปิดตรงนี้ ปิด พอปิดเสร็จส่วนลดมันก็ใช้ได้ ส่วนลด ห้าสิบ บาท ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าจ่ายผ่านแอปเป๋าตังส่วนลด ห้าสิบ บาท มัน มันไม่ลด แต่ถ้าเราเลือกใช้ส่วนลด ห้าสิบ บาท เราก็ต้องจ่ายเป็นเงินสด โอเค อันนี้ชำระเงินเป็นเงิน ชำระเป็นเงินสด ทีนี้เราก็มาแตะ สั่งเลย เจ็ดสิบสี่ บาท สั่งเลย สรุปรายละเอียดคำสั่ง บ้าน ชื่อเรา แล้วก็ ส่วนลด ห้าสิบ บาท ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ บาท ให้มาแตะยืนยัน แตะยืนยัน รับคำสั่งของคุณแล้ว นี่ก็ รอ รอการยืนยัน สิบห้า นาที สั่งคำสั่ง เจ็ดสิบสี่ บาท ร้านน้องเนย นี่ไงกำลังเตรียมออเดอร์ของคุณ Line Man ไอ้ที่ Line Man รัตพงศ์ เมธา ร้านน้องเนย สั่งอาหาร เราดูรายละเอียด โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูไอ้นี่ดิ ตรง ออเดอร์ กำลัง กำลังเตรียม ออเดอร์ของคุณ เรามาดูคำสั่ง กำลังเตรียมออเดอร์ของคุณ วันที่แปด แปดพฤษภาคม แปดพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ อันนี้ สามโมง โอเค เสร็จเรียบร้อย สั่ง Line Man ร้านน้องเนยส้มตำ เซ็ตอิ่มท้อง ร้อยเก้า บาท ลด ห้าสิบ บาท เหลือ เจ็ดสิบสี่ บาท เดี๋ยวเขามาส่งถ่ายแชร์อีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อย